เมื่อได้ทำการ install ซอฟต์แวร์ Serato DJ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเปิดซอฟต์แวร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ เมื่อเห็นเปิดหน้าตาขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นหน้าตาแบบที่ เรายังไม่ได้เชื่อมต่อกับ controller นะครับ เราจะเรียกโหมดนี้ว่า offline mode นั่นเองนะครับ ถ้า Serato เนี่ยจะเป็นอีกซอฟต์แวร์หนึ่ง ถ้าไม่ได้เชื่อมต่อกับฮาร์ดแวร์ที่เขากำหนดไว้เนี่ย จะไม่สามารถเปิดหน้าตาซอฟต์แวร์ออกมาใช้งานได้นะครับ ก็จะเปิดจะสามารถใช้งานได้แค่ในโหมดเรียกว่า offline mode นั่นเองนะครับ แต่ว่า โหมด offline แบบนี้นะครับ เราจะสามารถทำการ set up เพลง เรียงเพลงต่างๆ หรือว่าจัดอัลบั้ม playlist ต่างๆ ที่จะ นำไปเปิดเพลงได้หลังจากนี้ จะสะดวกกว่านะครับ อย่างเช่นบางทีเนี่ย ดีเจไม่ได้อยู่หน้าเครื่องใช่ไหมครับ แต่ว่ามีไอเดียในการที่จะเซตเพลงตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็จะเปิด หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็เรียงเพลงไว้ แล้วพอเรียงเพลงเสร็จเราก็ connect กับ controller เราก็จะสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่จะเข้าสู่การบทต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมาเรียนรู้ ในโหมดออฟไลน์ด้วยนะครับ เพื่อบางทีเนี่ยเราจะได้ set up ตัวเพลงได้อย่างสะดวกขึ้นนั่นเองนะครับ เราดูจากด้านบนนะครับว่าในตัวซอฟต์แวร์นี้มีอะไรบ้างนะครับ แถบบนสุดตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเป็น Player นั่นเอง ซึ่งจะรวม การที่เราจะ set up เพลงต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เช่นพอเราลากเพลงเข้ามานะครับผมยกตัวอย่างนะครับ ลากเพลงนี้เข้าไปในช่องนี้ เห็นไหมครับเขาจะเขียนว่า drag song here ก็คือลากเพลงเข้ามานะครับ เพลงก็จะชื่อเพลงก็จะ แสดงใช่ไหมครับ แล้วก็แสดงชื่อศิลปินอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่ามี waveform อยู่ตรงนี้เล็กๆ ก็คือ waveform ของทั้งเพลงนั่นเองนะครับ ตั้งแต่หัวเพลงนะครับ ยัน จบเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ ลงมาแสดงชื่อเพลงนี้ ชื่อศิลปินนะครับ ตัวเขียวๆตรงนี้ก็คือจะบอกเป็นคีย์เพลงด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าเพลงที่เราเล่นเนี่ย เป็นคีย์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี บี พี เอ็ม ใช่ไหมครับ เราก็จะบอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม play ให้เราสามารถที่จะ กด play เพื่อลองฟังเพลงนี้ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างจะกด play ดูนะครับ เพลงก็จะเล่นไปใช่ไหมครับ ก็ทั้งเพลงเราสามารถที่จะ ข้ามไปยังท่อนอื่นโดยใช้เมาส์เนี่ยคลิกไปที่ ท่อนต่างๆใน waveform อ่าเราก็จะเห็นว่าในเพลงนี้มีอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่ง ในเพลงนี้เราสามารถเลื่อนไปมาได้ใช่ไหมครับ เลื่อนแล้วก็เราก็จะสามารถกำหนดจุด cue point ไว้ใน ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถัดลงมานะครับที่จะเป็นช่องๆตรงนี้นะครับ เป็นสีๆตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเป็น cue point นั่นเองนะครับ จะเป็นสีตรงนี้ เช่น ตัวนี้ครับจุดแรกผมได้ทำการ set up ไว้ จุดที่สอง เนี่ยครับหลายๆจุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งจะมีให้ทั้งหมด แปด จุดนั่นเองนะครับ เราสามารถกดเพิ่มเติมไปได้อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรียนวิธีการ set up จุด cue point หรือ hot cue กันนะครับ ส่วนถัดมาจาก Cue Point หรือ Hot Cue ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่เราจะเรียกว่าการกำหนดจุด loop นั่นเองนะครับ เราสามารถ Memory จุด loop ต่างๆ ไว้ในเพลงนี้ได้เช่นเดียวกันด้วยนะครับ ถัดลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับ มุมซ้ายตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นกล่องกล่องกล่องต่างๆนะครับ ก็เหมือนกับกล่องที่เราจะใส่เพลงไว้นั่นเองนะครับ ก็เปรียบเทียบกับซอฟต์แวร์อื่นๆ ตรงนี้ก็คือ playlist นั่นเองที่เราจะจัดอัลบั้มจัดเพลงต่างๆเนี่ยอยู่ในกล่องกล่องอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ พอเราคลิกไปในกล่องนั้นใช่ไหมครับ ตัว playlist หรือตัวรายชื่อเพลงเนี่ยก็จะแสดงออกมาตรงนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทต่อไปนะครับ เราจะมาทำการ set up เพลงแล้วก็สร้าง playlist กันครับ